เพิ่มลิงก์โซเชียลหน้าโปรไฟล์ Facebook นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ การเพิ่มลิงก์โซเชียลหน้าโปรไฟล์ Facebook นะครับ 2023 ทำยังไงนะครับกับ Facebook รูปแบบใหม่ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันก็ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ให้เราเปิด Facebook ของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับเพื่อนๆ ให้เราไปที่ดูข้อมูลเกี่ยวกับของคุณนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นข้อมูลการติดต่อนะครับ ให้เรากดแก้ไขครับผม จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่เพิ่มลิงก์ทางโซเชียลครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ให้เราไปที่สามเหลี่ยม drop down นะครับ กดเข้าไปเพื่อที่จะไปเลือกนะครับ เราต้องการที่จะเอาโซเชียลช่องไหนเข้ามานะครับ อย่างเช่นผมจะเอา TikTok นะครับผม จากนั้นนะครับชื่อบัญชีนะครับผมให้เราพิมพ์นะครับ ชื่อบัญชีนะครับ อย่างเช่นของผม TikTok ก็จะเป็น @ลุงแชมป์นะครับผม พอเราใส่ชื่อบัญชีเสร็จนะครับ ก็ให้เรากดบันทึกนะครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองนะครับ ลองไปกดดูว่าเขาจะลิงก์ไปที่ TikTok ของผมไหมนะครับผม ก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นไปตรงเกี่ยวกับนี่ครับผม ช่อง TikTok ของผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไป เรียบร้อยครับผมกับการลิงก์โซเชียลเข้าหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำนะครับผม ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ